สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศนอร์เวย์นะคะ มาดามได้สอนเด็กๆที่มหาลัยทำปอเปี๊ยะวันนี้ก็สนุกดีค่ะ เด็กๆชอบใจค่ะ เขาชิมปอเปี๊ยะเขาก็ เขาบอกว่า โอ้ยไม่เคยกินปอเปี๊ยะที่ไหนอร่อยอย่างนี้มาก่อนเลยนี่อร่อยที่สุด best ที่ฉันเคยชิมมาในชีวิตเขาบอกงี้นะแม้ปากหวานนั่นลูกๆของมาดามนี่ มาดามได้ถามเด็กๆนะคะว่า เด็กๆคะ แม่จะเอา YouTube เอาคลิป YouTube ที่ถ่ายลูกๆเนี่ยไปลง YouTube ได้ไหม เพราะว่า แม่ทำช่อง YouTube ไว้เพื่อว่าวันหนึ่งจะได้เงินและจะไปช่วยเหลือเด็กๆที่บ้านเกิดของแม่ที่ประเทศไทย เพราะว่าเด็กๆเขาขาดปัจจัยในการเล่าเรียนจะได้ไหมถ้าเกิดว่าเอารูปพวกเธอลง ในโซเชียลใน YouTube แบบนี้จะเป็นอะไรไหมใส่ไปเลยเขาบอกงี้ค่ะโอ้น่ารักมากเลย ทีนี้มาดามก็จะเอารูปลงได้แล้วค่ะ เพราะว่าขออนุญาตเขาแล้วค่ะ
อันดับแรกเลย ต้องเอาเนื้อลงไปผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ
Flinke du er.
ให้เนื้อสุกซะก่อน แล้วก็เด็กๆช่วยกันหั่นผักหั่นแครอทนะคะ ช่วยกันจริงจังมากเลยแต่ละคน ตื่นเต้นกันใหญ่ที่จะได้ทำปอเปี๊ยะกับแม่นะคะ อันนี้แผ่นปอเปี๊ยะต้องฉีกออกไว้รอนะคะต้องเอาเป็น
Ingen chili, Louise. I dag ikke noe sterkere i det tatt.
มันจับตัวกันแน่นค่ะ ต้องฉีกออกแล้วก็รอเป็นแผ่นไข่แผ่นมันซะก่อน ก่อนที่จะห่อค่ะ อันนี้ผักนะคะใส่กระมังใหญ่ๆเลย วุ้นเส้นแช่น้ำค่ะ ส่วนประกอบอันนี้ของมาดามนะคะ ทำไม่เหมือนคนอื่นค่ะ ลูกชายแม่หล่อมาก ลูกสาวด้วย เก่งใหญ่เลย หั่นพริกซอยยิกๆเลยดูลูกชายแม่หั่นพริกเก่งมากเลย แม่พา สอนกินพริกนะคะ แต่พริกวันนี้โชคดีหน่อยไม่เผ็ดมาก ห่อกันก็สนุกกันเลยทีเดียว100 กว่าชิ้นนะคะ ไม่รู้กินหมดไปได้ยังไง มาดามนี่งงมาก เจ้าตัวนี้ที่ยืนมัดผมเนี่ย ไม่ค่อยจะ ทำอะไรหรอกค่ะ
Å ja, veldig flinke elev.
เขารอกินอย่างเดียวเจ้าลูกชายคนนี้
Barna mine er kjekk og snill.
ชื่อหลุ ยส์ค่ะ
Er du snill?
คนนี้คือเพื่อนร่วมงานค่ะ เขามายืนดู ลูกชายแม่ดิตริกเก่งมากทอดปอเปี๊ยะได้สวยงาม คนนี้คือตั้งใจทำมากๆเลยค่ะ ถามเก่งมากเลยคนนี้ ได้เวลาอร่อยแล้วสิ ได้เวลาอร่อยแล้วสิ
นั่นล่ะค่ะกิจกรรมสำหรับวันนี้ค่ะ สนุกสนานกันใหญ่ค่ะ สุขทางใจแล้วก็อิ่มท้องด้วยค่ะ พี่น้องจ๋า ผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการเขาก็ลงมาชิมฝีมือมาดามด้วยนะคะเขาก็ชมใหญ่เลยค่ะว่าอร่อยมากๆค่ะ หรือว่าเขาอาจจะไม่กล้าติก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า แต่ก็เป็นคำชมที่ทำให้เรามีความสุขแล้วก็มีแรงเดินต่อไปทำต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับกำลังใจทุกๆกำลังใจที่มอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะ